กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแกล้งคนในการปลอมตัวเป็นซันต้าคลอสไปแจกรถติดระเบิดกันนะครับผมมาดูกันว่าจะมีใครหลงกลกันหรือเปล่านะครับสำหรับใครนะฮะที่กำลังตามหาประเทศ community roleplay ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้มานานอยู่ ผมแนะนำเลยประเทศ MVP City ฟาร์มง่ายระบบฟาร์มเป็น auto เกือบทั้งหมด ยังไม่พอยังมีงานตามฤดูกาลอย่างเช่นเก็บกล้วย เก็บตุ๊กตาหิมะดำน้ำไปเก็บกุ้งล็อบสเตอร์หรือจะไปเก็บอุกกาบาตมาติดอาวุธได้เลย ที่นี่มีฉากถ่ายรูปมากกว่า 50 ฉาก มาเลือกถ่ายให้ตาแฉะกันได้เลยนะครับ แฟชั่นก็มีให้ครับอีกเพียบสำหรับใครที่มาหลายคนเราก็มีสวัสดิการอีกมากมายสำหรับใครที่ขึ้นแก๊ง 10 แก๊งแรก มีสวัสดิการได้เงิน OC กันด้วยนะครับ ไม่มาไม่ได้แล้ว แล้วเจอกันนะครับในประเทศ MVP City ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย มาน้องน้องนี่ฟังแผนดูก่อนนะ <coughs> เนี่ยกูจะเอาระเบิดติดไว้ใช่ไหมแล้วมึงก็บอกว่าแบบถามว่าคริสต์มาสมาแจกของขวัญน่ะให้ซันตาคลอสมาแจกของขวัญน่ะแล้วกูจะ
พี่หาที่ติดที่มันให้มันไม่เห็นก่อน
ไม่มันมีน้องมันไม่เห็นหรอกถ้ามันอยู่ไกลๆอ่ะเข้าใจปะ
ไหนพี่ติดตรงไหน
อ่ะกูติดสมมติกูติดท้ายรถ อย่างเงี้ย
ไม่เห็น
เออเห็นแต่มันไม่รู้หรอกมึงเชื่อกูสิแต่กูจะขับรถไปแล้วมึงก็บอกว่าอะไรนะ เนี่ยไอ้ซันต้ามาแจกของขวัญ ให้ถ้าถามเขาถามสักหนึ่งคำถามหนึ่งอ่ะ ถ้ามันตอบถูกมึงก็เอาไปเลยคันเนี้ยเอาไปทำงานดาวไปทำที่อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันขับปุ๊บใช่ไหมกูจะกดระเบิดเว้ย
อ่า
เข้าใจป่ะน้อง
ได้เข้าใจ
เออตามมาขึ้นมา นี่กูเจอกูเห็นคนกาลาดเยอะกาลาดเยอะเสกน้องเอาดิ กาลาดเนี่ยกาลาดเนี่ย
ติดระเบิดยัง
อะไรนะ ที่กูติดแล้วกูอยู่ระเบิดกูเห็นอยู่เนี่ย
ใช่เหรอผมไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย คนอยู่ไหนกันวะเออนี่ ไอ้โล้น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  ไอ้โล้นเอาดิเอาดิดิ โอ้คุณคือผู้โชคดีบอกวันนี้โอ้
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ คุณคือผู้โชคดีได้รับรางวัลจากเราครับต้อนรับเมนี่คริสต์มาส เพียงแค่คุณทายคำถามถูกคุณรับไปเลยคันนี้
อ่ะ ถามมาเลยครับถามมาเลยครับเร็ว
วันคริสต์มาสคือวันที่เท่าไหร่
ๆ25ครับ
ถูกต้องแล้วครับรับไปเลยครับ
ถูกต้อง ใช่ไหมวะใช่ไหมวะ25ใช่ป่ะ
R32
ใช่ป่ะ25ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
25 หรอ
รับไปเลย
ไอ้สิ
เอาไปทำอะไรก็ได้เอาไปขายต่อก็ได้ไปเลย
เสร็จเดี๋ยวกูไปดูก่อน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  มันจะทำเหี้ยอะไรวะ เอาว่ะเอาการสอนกูไปจกปูนว่ะเดี๋ยวมึงได้เกมไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้เกม เดี๋ยวมึงได้เกมไปน้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้เกมของขวัญจากซันต้าไง
ของขวัญแบบมุมซัมเบ้อะ
แล้วบอกไอ้โล้นแต่งตัวเป็นไอ้โล้นด้วย มึงไม่มีทางรอดหรอกไอ้น้องเราตำรวจมาก่อน
มันไปทำงานดำเหรอ
เออ เราตำรวจมาเราตำรวจมา
1 hour later.
ตำรวจมาแล้ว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 ไปโล้นมึงโดน ขึ้นรถมึงโดนขึ้นรถมึงโดน
ได้ยินดังถึงเนี่ย
Yes
เอ้าอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอยู่ดีรถเขาระเบิดเฉย เอ้า เฮ้ย รถเขาระเบิดเฉยเลยเอ้า
ของขวัญจากซันต้าไงเหี้ย
อะทำไมมันบอกพื้นที่ไม่สามารถอุ้มศพได้
เออ
อย่างนี้เราให้เขาไหมเขาออกตัวปุ๊บเขาก็ระเบิดตายเลย
ของขวัญจากซันต้าไง
อยู่กระดาษเนี่ย
มาดิมาดิมาดิขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ
เดี๋ยวผมจะถามมันว่า
ขึ้นมาดิ ว่า
ระหว่าง R32 กับเงิน 1,000 เจ้าเลือกแนวไหน
กูตีระเบิดก่อนกูตีระเบิดก่อน เอาดิ
ได้ยินเสียงระเบิดหรอ
เออมันได้ยินเนาะแต่ถ้าคนอื่นมันไม่ได้ยิน อันนี้ใครอะ อามลอง
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้นายคนทำงานนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแบบที่มันแบบเลื้อนๆหน่อยอะ กูเจอแล้วหน้าโรงพยาบาลเนาะ
กูได้แล้ว กูมีไมค์แล้ว
ได้อะไร นี่มีไม่อะไร
สัมภาษณ์ผู้โชคดีอ่ะ
สัมภาษณ์เหรอ หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลใครตอบคำถามถูกเอาไปเลยโอ้โหเฮียหน้าโรงพยาบาลคนเยอะจัด
ไม่ได้
คนไหนคนเนี้ยนะ
เสื้อ
กูปิดรายชื่อก่อน
สีดำ
ปลดล็อกรถยัง
เปิดไม่ปลดอ่ะ
เอาดิเสกน้องลงมาดิ
ปลดแล้วคือหลุดโคตรง่ายอ่ะเพื่อน
รถมันแรง
เอาดิ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับซานต้าคอส
ครับ
ซานต้าวันนี้
นะครับ
เอาเสกถามดิ
วันไปหนึ่งวันนะ
เอา
ซานต้าเซตฉากวันนะ
ครับครับ
สตาร์กูไม่เป็นงานเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ซานต้าสวยอะผมอยากได้ขอได้ไหม
เย็ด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 
โอ้ย
โอเคซานต้ามาแล้วครับ
ครับ
แอด
วันนี้มีกิจกรรมให้เล่นครับ
กิจกรรมอะไรครับ
ครับ
ระหว่าง R32 คันนี้กับเงิน
ตอบถูกให้เอา 32กันเลยเออ
1,000 เจ้าเลือกแนวไหนครับ
เลือกเงิน1,000ครับ
ผมเลือก R32 ครับ
ไม่ผมเลือก R32 ดีกว่า
ใครเลือก R32 ครับ
ผมเลือก R32 ผมเนี่ย
ผมครับผม
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ R32 ขึ้นไปเลยครับ
ผมเลือกอันดับสอง
คุณเสื้อดำได้รับสิทธิ์ไปเลยครับเดี๋ยวผมขอถามความรู้สึกนิดนึงครับ
คุณได้รับสิทธิ์นะเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเลยครับ R32
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ะ
อ่าโอเคครับเฟี้ยวครับ
โอเคครับ
เฟี้ยวลองขับดูครับลองขับดูครับ
ยินดีด้วยครับ
เครื่องอาจจะหลวมนิดหน่อยนะครับเครื่องอะ
เองเสียง ไม่ขึ้นมาดิก็ไปด้วยกันดิถ้าจะตายตายด้วยกันมา
อะไรครับ
ขึ้นมาขึ้นมาด้วยกันเนี่ยมา
ผมให้ของขวัญคุณนั่นนี่
มันของขวัญยังไงอ่ะของขวัญต้องมีกุญแจแล้ว
ร้านซานต้าครับ
นี่ไงก็คุณเจให้ไปแล้ว ผมให้ยืมไปขับหนีตำรวจไงคันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแซนต้าแซนต้าเดี๋ยวนะ
โอ้ย
ครับผม
ไม่รู้ทันหรอ
คันเคสเมื่อกี้ที่ผมไปทำตรงนั้นคันแบบนี้เลยนะ
แบบไหนครับ ขับแบบไหนครับ
เนี่ยลายเดียวกันเลยเนี่ยลายเดียวกันเลย
เนี่ยคุณเอา R32 คุณขับไปเลยเนี่ยคันเนี้ยไม่เอาแล้วเงิน 1,000 เนี่ย
เอ้ยไอ้เฟิร์สขอยาแก้เครียดหน่อยจะตายแล้ว
เอ้ย
แซนต้าผม
ขอยาแก้เครียดก่อนเพื่อนจะตายแล้วเพื่อน
มาอะไร
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เสือกรู้ดีสัส มันรู้ดีเสกน้อง
เซนต้ามีอะไรแจกไหมมีอะไรแจกพี่ไหมน้องชายพี่
ไอ้เหี้ย
ซันต้าครับซันต้า
มีอะไรแจกพี่ไหมน้องชายพี่
นี่ไงก็ R32 มาแจกอะไรครับเนี่ย
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
ซานต้าครับซานต้า
ครับผมว่าไงครับ
ซันต้า
ผมขอเป็นเงิน5,000ได้ไหม
เอาคุณเอา R32 แล้วคุณขับไปเลยครับ
ผมขอ 1,000
R32 คันเนี้ย
ไม่คนนั้นครับคนนั้นคนนั้น
หนูขอด้วยได้ไหมอ่ะ
ผมเลือก 1,000ผมเลือก 1,000
ได้ครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ R32 ขึ้นไปเลยได้แล้ว
ผมไม่เอา R32 ละ
นี่เป็นของหนูแล้วเหรอ
ใช่ครับขึ้นไปเลยครับ
ผมขอเงิน5,000ครับ
ลองขับดูครับลองขับดูคืออาจจะหล่นนิดหน่อยนะ
อ้าว
เอาอย่าขึ้นสิพี่ขึ้นมั่ว เอาเหี้ย
เอาเอา เอาเลื่อนขโมยรถเอา
เอา
รถกูด้วย
เออ
เรือขโมยรถ
report เพื่อน report เอาเรียว report เอา
เฮ้ยเอา
เรือขโมยรถเนี่ยคุณเลือก R32 แล้วไม่ใช่เหรอขึ้น R32 ไปสิเนี่ย
ไอ้ยคุณลงมานึงผมขอยืมไล่แป๊บนึงครับ
ไปด้วยดิ
ยืมไล่เหรอ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
เฮ้ย
เออ
เอ้ามันรถระเบิดอ่ะ ชิบหายละ ชิบหายแล้วทำไมรถระเบิดนี่ เอ้า
เฮ้ย
กูตาย
ทำไมคุณทำอย่างนี้อ่ะ
อะไรเครื่องมันหลวมเปล่าโอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก นี่ในตัดมันหลวมเนี่ย ในตัดมันหลวมเนี่ยนั่นๆถังในโตมันหลวมอ่ะอ้าวตายหายอีกคนละอ่ะ เสกน้องตายหายอีกคนแล้วคุณตำรวจ
ครับ
ถังในตัดเขาระเบิดเขาตายยกแก๊งเลยเนี่ย
อืมผมว่าแล้วเจอตอนไล่เคสเหมือนกัน ผมถึงได้เงิน1,000
ไปแล้วไอ้เสกน้องไป ต่อไปต่อเฮ้ยเสกน้องกูว่านะแถวโรงพยาบาลมีคนรู้กันแล้วเว้ยเราต้องไปที่อื่นที่แบบ
อ่า แถวโรงพยาบาลคนเยอะ
ต้องไปที่อื่นเว้ย
แบบไอ้พวกคนเดียวอ่ะ
อุ้ย อ้าว เอาเลยเสกน้อง สวัสดีครับ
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 เล่นในโทรศัพท์
สวัสดีครับ
คุณคือ คุณคือผู้โชคดี
คุณคือผู้โชคดีครับผมนะต่อรางวัลได้คุณได้ไปแล้วครับ R32 คันหนึ่งเลยนะครับ
ว่าไงครับเตต้า
ถ้าคุณผู้โชคดีครับผมถ้าคุณตอบคำถามถูกคุณเอาไปเลยครับ R32 คันหนึ่งครับผม
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ครับถามมาครับ
จริงแท้แน่นอน เอาถามเลยน้อง
วันที่คริสต์มาสคือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่คริสต์มาสเหรอครับ
ใช่ครับ
คือวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ มีเวลา1 นาที
เอาครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
25
ว่าถูกต้องนะครับผมระหว่าง R32 กับเงิน 5,000 คุณเลือกอะไรครับ
R32 ครับ
R32 ลงมาเอาลงมาเอาไปเลยครับลงเอาไปเลยครับคันเนี้ยลงเอาไปเลย ถือว่าคุณเลือกถูกเนี่ย R32 คันเนี้ยคุณจะไปทำงานดำอะไรก็แล้วแต่คุณเลยครับ
ขอกุญแจรถด้วยครับ
ฮะ
ขอกุญแจรถด้วยครับ
ผมให้ยืมชั่วโมงเดียวครับ
อ๋อ
เอาเลยครับ
แล้วผมเอาของไปขายกันได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขับตามไปเลยครับไม่คุณก็ขับ R32 ไปเลยผมขับนี่ตาม เอ้า
ได้
ไม่ได้ กูกดพี่นี่ เอ้าอะไรครับนี่ ไปน้องไป อะไรอะ ตำรวจต้องการเหรอต้องการปะทะเหรอฮะ เฮ้ยอันนี้ใครอะ รถป่านี่หว่ามีคน เฮ้ยแลนเขียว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  ทำไมหน้าโรงพยาบาลคนเยอะจัง แลนเขียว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  มึงมาตอบคำถามก่อนแล้วมันก็ให้มันเลือกว่าเงิน 5,000 กับรถ R32 จะเอาอะไรนี่ XR Sport Dog ไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
แล้วก็เฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวผมพูดเอง
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ซานต้ายังมีกิจกรรมไหมเล่นนะครับสนใจเล่นไหมครับ
ว่ามาครับ
ให้ทายคำถามหนึ่งข้อ
อ่ะ
ทายคำถามหรือตอบคำถาม
แล้วมีรางวัลให้ครับ
อุ้ยรางวัลคืออะไรครับตอบได้หรือเปล่าอุ้ยมี
ตอบคำถามให้ดูก่อนครับเดี๋ยวผมจะบอกครับว่ารางวัล
ได้
วันคริสต์มาสคือวันที่เท่าไหร่ครับและเดือนที่เท่าไหร่
มีความรู้ว่ะความรู้รอบตัวว่ะ
25 ธันวา
คำตอบที่ ถูกครับ
โอ้โห
คนนี้นะครับ
ของรางวัลคือระหว่างเงิน 5,000 บาทกับรถ R32 คุณจะเลือกอะไรครับ
เอารถ R32 ครับ
R32 เอาไปเลยครับพี่เอาไปเลยครับพี่คันเนี้ย
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย ไม่ผมให้ลองขับไงสัก2 ชั่วโมงเข้ามาคืนผมครับคันเนี้ย
เอา 5,000 เอา 5,000
ไม่ได้นะครับคุณเลือก R32 ไปแล้วครับคุณไม่ได้แล้วครับคุณได้แค่รถแล้วครับรถเปล่าๆนะครับเฮ้ยคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
โคตรวิดอะ
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
แทงหมดนะ
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้อย่าขึ้นนะครับระวังถังในตันมันระเบิดนะคันเนี้ย
เฮ้ยมันระเบิดจริงเหรอ
ใช่ครับถังในตันมันระเบิดด้วยคันเนี้ย
เชี่ยไม่เอาเอ้ยอย่าขึ้นระเบิดเปล่า เตือนไม่ฟัง ตายหาเรียบ
เอา บอกแล้วอย่าขึ้นครับพี่ถังในตันจะระเบิด โถ่เอ้ย
เกือบแล้วเกือบรอดซื้อกูแล้วดีกูรอด ผมผู้รอดผมได้อะไรบ้างอ่ะ
คุณได้ R32 ไปแล้วไงมันพังแล้วครับ
ไม่แล้วใครจะขับต่อมันระเบิดอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไม่ระเบิดไงเขาขึ้นผิดเองหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่นะ
กูไปแล้วสิ
เจอกันครับ
กูชุบก่อนกูชุบก่อน
เฮ้ยมันจะแทงผมไม่
ไหน เยอะ ไอ้เสกเจอแน่เสกเจอแน่
โอ้ยตาย
ไปกับเพื่อน